การป้องกันและจัดการเรียนการสอนในช่วงโควิด สิบเก้า ของโรงเรียนวิสุทธิกษัตรี สถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งก่อให้เกิดผลกระทบเป็นวงกว้าง รวมถึงการจัดการศึกษา โรงเรียนวิสุทธิกษัตรีตระหนักถึงความสำคัญดังกล่าว จึงได้ดำเนินการป้องกัน และจัดการเรียนการสอนในช่วงโควิด สิบเก้า ดังนี้ ด้านความปลอดภัยจากการลดการแพร่เชื้อโรค จัดให้มีมาตรการคัดกรองวัดไข้กับนักเรียน ครู และผู้เข้ามาติดต่อก่อนเข้าสถานศึกษาทุกคน มีมาตรการสังเกตอาการเสี่ยงโควิด สิบเก้า เช่น มีไข้ ไอ น้ำมูก หายใจลำบาก มีการบันทึกผลสำหรับนักเรียน ครู และผู้เข้ามาติดต่อ เพื่อดำเนินการส่งต่อสถานพยาบาล มีนโยบายให้ครู นักเรียน และผู้เข้ามาติดต่อสวมหน้ากากอนามัยทุกคน จัดเตรียมหน้ากากอนามัยสำรองไว้สำหรับนักเรียน และผู้ที่ไม่มีหน้ากากอนามัยที่เข้ามาในบริเวณโรงเรียน จัดให้มีจุดล้างมือและสบู่อย่างเพียงพอทั่วบริเวณโรงเรียน มีการจัดวางเจลแอลกอฮอล์สำหรับทำความสะอาดมืออย่างเพียงพอในสถานที่ที่ใช้ร่วมกัน รวมถึงห้องเรียนทุกห้อง มีการจัดโต๊ะเรียนในห้องเรียน โดยเว้นระยะห่างอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร และจัดที่นั่งในโรงอาหารให้มีฉากกั้น ตามหลัก Social Distancing มีการจัดทำสัญลักษณ์แสดงตำแหน่งการเว้นระยะห่างไว้อย่างชัดเจน จัดให้มีการสลับวันเรียน โดยแบ่งนักเรียนแต่ละห้องออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มละไม่เกิน ยี่สิบห้า คน โดยการจัดรูปแบบการเรียนการสอนดังนี้ กลุ่มที่หนึ่ง การเรียนการสอนปกติในห้องเรียน สำหรับนักเรียนกลุ่มที่มาเรียนในโรงเรียน โดยจัดให้มีจำนวนนักเรียนไม่เกินห้องละ ยี่สิบห้า คน และจัดแบ่งกลุ่มย่อยในการทำกิจกรรม กลุ่มที่สอง การเรียนการสอนผ่านสื่อออนไลน์ สำหรับนักเรียนกลุ่มที่เรียนอยู่ที่บ้าน โดยให้ครูผลิตสื่อการสอน และจัดการสอนที่นักเรียนสามารถเข้าถึงได้ โดยแบ่งเป็นรูปแบบต่างๆ ดังนี้ การจัดการสอนโดยใช้กลุ่มไลน์ คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสี่จุดสี่หก การจัดการสอนโดยใช้ Google Classroom คิดเป็นร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ การจัดการสอนโดยใช้ Facebook คิดเป็นร้อยละ ห้าจุดสามหก การจัดการสอนโดยใช้วิดีโอ คิดเป็นร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า และการจัดการสอนโดยใช้ YouTube คิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดแปดเก้า
G flat major scale อ่า G flat major scale มีแฟลตอะไรบ้าง
มีการทำความสะอาดห้องเรียนและห้องต่างๆ รวมถึงอุปกรณ์ก่อนและหลังการใช้งานทุกครั้ง รวมถึงจัดระบบการติดตาม โดยติด คิว อาร์ Code ไทยชนะ ห้องปฏิบัติการต่างๆของโรงเรียน จัดให้มีการทำความสะอาดจุดสัมผัสเสี่ยง เช่น ราวบันได มือจับประตู โต๊ะ ด้วยแอลกอฮอล์ทุกวัน จัดให้มีถังขยะแบบฝาปิดในห้องเรียน และถังขยะสำหรับทิ้งหน้ากากอนามัย จัดให้มีการปรับปรุงซ่อมแซมประตู หน้าต่าง พัดลมในห้องทุกห้อง เพื่อปิด เปิดให้อากาศถ่ายเท มีการแบ่งกลุ่มย่อยนักเรียนในการทำกิจกรรม เพื่อไม่ให้มีจำนวนนักเรียนทำกิจกรรมแต่ละกลุ่มมากเกินไป จัดให้มีการปรับลดเวลาการทำกิจกรรมหน้าเสาธงให้สั้นลง จัดเวลาการพักรับประทานอาหารแบบเหลื่อมเวลา โดยแบ่งเป็นระดับชั้นม.ต้นและม.ปลาย ในแต่ละช่วงเวลาจะมีนักเรียนพักรับประทานอาหารคิดเป็นร้อยละยี่สิบห้าของจำนวนนักเรียนทั้งหมด มีมาตรการเว้นระยะห่างในการเข้าแถวทำกิจกรรมและกำหนดให้สวมเฟสชิลด์ทุกคน มีการกำหนดนโยบายและประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนใช้สิ่งของส่วนตัวไม่ปะปนกับผู้อื่น เช่น ช้อน ส้อม แก้วน้ำ มีการจัดเตรียมห้องพยาบาลที่คัดแยกผู้ป่วยที่มีอาการเสี่ยงของระบบทางเดินหายใจ มีนักเรียนแกนนำสุขภาพ จิตอาสา ร่วมเป็นอาสาสมัครในการดูแลสุขภาพนักเรียน ด้านการเรียนรู้ จัดให้มีป้ายประชาสัมพันธ์เพื่อสุขอนามัยที่ดี เช่น มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า วิธีการล้างมือที่ถูกต้อง เป็นต้น จัดให้มีการเตรียมความพร้อมด้วยการจัดประชุม อบรมให้ความรู้แก่ครูเรื่องการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่เหมาะสมกับวัย และพัฒนาการด้านต่างๆของนักเรียน มีนโยบายกำหนดช่วงเวลาการใช้สื่อออนไลน์ของนักเรียนไม่เกิน สอง ชั่วโมงต่อวัน มีการใช้สื่อด้านสุขภาพผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียอย่างหลากหลาย ด้านการครอบคลุมถึงเด็กด้อยโอกาส มีการจัดเตรียมหน้ากากผ้าสำรองไว้อย่างเพียงพอ โรงเรียนจัดให้มีการปรับรูปแบบการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับบริบทและสถานการณ์ รวมถึงการสำรวจการเข้าถึงการเรียนรู้ของนักเรียน มีมาตรการให้นักเรียนได้รับบริการสุขภาพพื้นฐานอย่างทั่วถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้แก่แจกเจลล้างมือ แอลกอฮอล์ เฟสชิลด์ หน้ากากอนามัย การปฐมพยาบาลเบื้องต้น การให้ยา เวชภัณฑ์ ดูแลรักษาอาการเจ็บป่วย การคัดกรองอาการป่วย การส่งต่อสถานพยาบาล และการตรวจสุขภาพ จัดให้มีมาตรการดูแลรักษาความสะอาด สถานที่ที่ใช้ร่วมกันเป็นประจำทุกวัน โดยมีตารางเวรที่ชัดเจน จัดให้ครูที่ปรึกษาและครูผู้สอน ดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิด ในกรณีห้องเรียนที่มีนักเรียนที่บกพร่องทางการเรียนรู้ เช่น สมาธิสั้น บกพร่องทางการได้ยิน เป็นต้น ด้านสวัสดิภาพและการคุ้มครอง มีการจัดเตรียมแผนรองรับกรณีมีนักเรียนป่วย กักตัว ปิดโรงเรียนไว้อย่างชัดเจน เช่น การประสานงานกับหน่วยงานต่างๆ ที่มีหน้าที่กำกับดูแล การให้การช่วยเหลือนักเรียน การจัดการเรียนการสอนในช่วงอาการป่วย กักตัว และการปิดเรียน มีแนวปฏิบัติการสื่อสารเพื่อลดการรังเกียจ การตีตรา และแรงกดดันทางสังคม เช่น การทำเพจ ไลน์ วิดีโอประชาสัมพันธ์ มีแนวปฏิบัติการจัดการความเครียดของครูและบุคลากร โดยการสื่อสารข้อมูลที่เป็นจริง ถูกต้อง และให้กำลังใจแก่ครูบุคลากรอย่างสม่ำเสมอ โดยการประชุมและการสื่อสารโดยผ่านช่องทางต่างๆ มีแนวปฏิบัติการสอบประวัติเสี่ยงสำหรับครูบุคลากรและนักเรียน และให้มีการกักตัว สิบสี่ วันก่อนมาเรียนตามปกติ มีนโยบายให้ครูบุคลากรและนักเรียนที่สงสัยติดเชื้อ และมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติงานเพื่อกักตัวโดยไม่ถือเป็นวันลา ด้านนโยบาย มีการสื่อสารประชาสัมพันธ์ความรู้การป้องกันโควิด สิบเก้า ให้แก่นักเรียน ครูและบุคลากร โดยการจัดประชุม และเชิญสาธารณสุขอำเภอเป็นวิทยากรให้ความรู้ก่อนเปิดภาคเรียน
ครับสวัสดีท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านนะครับ ผมว่าที่ร้อยโทขจรศักดิ์เจริญฤทธิ์วัฒนา ผู้อำนวยการโรงเรียนวิสุทธิกษัตรี แล้ววันนี้ก็จะมาประชาสัมพันธ์นะครับ สร้างความเข้าใจ กับท่านผู้ปกครองนะครับถึงเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆ ที่ โรงเรียนได้ประกาศหยุดด้วยเหตุพิเศษ นะครับ จริงๆต้องเรียกว่าเป็นการเฝ้าระวังนะครับที่โรงเรียนได้ดำเนินการขึ้นในครั้งนี้นะถือว่าเป็นการ ที่เรียกว่าไม่กาดตกนั่นเองนะครับ
มีนโยบายและแนวทางการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า โดยจัดทำเป็นมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ของโรงเรียนวิสุทธิกษัตรีเป็นรูปเล่ม และเผยแพร่ผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย มีการจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา และแจ้งสถานการณ์เกี่ยวกับการป้องกันโควิด สิบเก้า ให้กับคณะกรรมการสถานศึกษาทราบอย่างต่อเนื่อง มีการแต่งตั้งคณะทำงานป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า และกำหนดบทบาทหน้าที่อย่างชัดเจน โดยออกเป็นคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน และมีการกำกับติดตามการดำเนินงานอย่างสม่ำเสมอ ด้านการบริหารการเงิน มีแผนการใช้งบประมาณในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยจะทำโครงการระบุไว้ในแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของโรงเรียน มีการจัดหาซื้อวัสดุอุปกรณ์ป้องกันโรคโควิด สิบเก้า สำหรับนักเรียน และบุคลากรในสถานศึกษาครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้แก่เจลล้างมือ สเปรย์แอลกอฮอล์ เฟสชิลด์ หน้ากากผ้า สำหรับจุดที่ใช้ร่วมกัน โรงเรียนได้จัดเตรียมเจลล้างมือ สเปรย์แอลกอฮอล์ สบู่เหลวไว้อย่างเพียงพอ มีการประสานหาแหล่งสนับสนุนการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า จากหน่วยงานต่างๆ เช่น องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ สนับสนุนแอลกอฮอล์จำนวน แปดร้อย ลิตร สำนักงานเทศบาลเมืองพระประแดง สนับสนุนเจ้าหน้าที่และน้ำยาสำหรับการฉีดพ่นฆ่าเชื้อทั้งโรงเรียน จัดให้มีบุคลากรเพิ่มเติมในการคัดกรองดูแลนักเรียนก่อนเข้าสถานศึกษา และจัดเจ้าหน้าที่ในการดูแลรักษาความสะอาดพื้นที่ภายในบริเวณโรงเรียนเพิ่มขึ้น จากมาตรการต่างๆที่ดำเนินการไปแล้วนั้น โรงเรียนมีความมั่นใจที่จะดูแลนักเรียนครูและบุคลากรให้ปลอดภัยจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ด้วยความร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจของทุกคนและทุกภาคส่วน เพื่อโรงเรียนของเรา วิสุทธิกษัตรี